ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่ใช้ PM 2.5 หายใจกันทุกคนนะฮะวันนี้กลับมาอยู่กับผมคนเดิมนะฮะซึ่งวันนี้ผมก็กลับมาแล้วนะหายไป นานใช้ได้เลยวันนี้ผมไปแอบแกะเพลงมาเล็กน้อยเพลงจากเรื่องอะไรนะ Fire Force ไอเพลง Inferno อะเพลงเนี้ย นั่นแหละเพลงนั้นแหละ ผมรู้สึกว่าผมชอบ anime เรื่องนี้มากผมก็เลยไปแกะมานะจนวันนี้ก็แกะได้พอตัวละถือว่ายังไม่สมบูรณ์มากแต่ก็พอเล่นได้ก็เลยจะมาเล่นให้คนใน VR Chat ฟังกันนะฮะซึ่งถ้าผมผิดพลาดหรือว่าเล่นบอร์ดหรือเล่นอะไรก็ต้องขออภัยกันด้วยนะแล้วก็ก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยถ้ากดแล้วก็ไปกันเลย let's go
เหรอ ได้ยินผมปะ
ได้ยินครับได้ยิน
เนี่ย
สวัสดีครับ
ผมเพิ่งเข้ามาเล่นครับ
อ๋อครับผม
มาเปลี่ยนผมได้ด้วย
ผมก็เหมือนกันครับ
ครับ มายืนส่องกระจกกันแค่นี้ครับ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับเห็นห้องเงียบ
ใช่ใช่เงียบ
ๆก็เลยไม่มีอะไรทำ
มากหรือเปล่า
เออน่าจะหลุด
เมื่อกี้นี้คนถามว่าดังหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ดังครับดังดังใช้ได้เลยอีโออะไรนะโนนะนะนะโนนะโน
แล้วเสียงผมเป็นยังไงบ้างเนี่ยฮะ
เสียงปกติครับปกติ
ขอ test อีกเสียง
อย่าบอกนะว่า
พอดีว่า
<laughs> แทบอย่างนั้นเหรอ
อะไรเอ่ย Trap อะไรเอ่ยไม่ผมไม่มี trap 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 ผมไม่ทำอะไรบ้าๆงั้นหรอก เดี๋ยวผมขออนุญาตเดี๋ยวว่าเดี๋ยว รบกวนคนอื่นเขาก็ผมจะลองพูดที่ไม่ใช่เสียงผมดูแล้วคุณลองบอกได้ไหมว่ามันเป็นเสียงอะไร
โอเคครับโอเค
โอเคครับลองดูนะ อ๋อแหลกเหรอ
หน่าดิ ใช่ปะเนี่ยใช่แถบเปล่า อะไรเขาจะลองอะไรให้ดูอ่ะ เขาจะเล่นกีตาร์ เขาจะลองอะไร ตอนนี้ผมงงอยู่
เป็นเสียงอะไรไหมฮะ
ก็เหมือนได้ยินเสียงกีตาร์ แต่ว่าดูเสียงกีตาร์เบามากเลย ได้ยินแต่ตอน harmonic
เหรอ โอ้แสดงว่าคุณก็เล่นกีตาร์เป็นสิ
ครับใช่ครับ
ว้าวเล่นกีตาร์อะไรฮะไฟฟ้าหรือเปล่า
อ๋อเล่นได้สองอย่างเลยครับ
ว้าวสุดยอดเลย แบบชอบเพลงแนวไหนฮะ
เพลงแนวประมาณ lo-fi อะไรเงี้ยครับ
อ๋อโอเคเราก็ต่างกันพอสมควรเลยอันเนี้ย
<laughs>
เออผม โอ้
เจอกลายเป็นมหกรรมรวมคนเล่นกีตาร์ไปแล้ว
ผมขออนุญาตเสียงมารยาทนิดนึงนะฮะ
ครับผม เมื่อกี้ได้ยินเสียงกดเอฟเฟกต์ใช่ไหม นี่ เสียงก็ไม่ได้ดังมากนะทำไมเขาบอกว่ากลัวรบกวนคนอื่นเขาคิดว่าเสียงดังแน่เลยอะ นี่จะโดนจะได้ลิขสิทธิ์ไหม
ขนลุกเลยฮะ
นี่ขนลุก
โอ้
โหดมาก
โห ถามคนนี้สิผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย
หยอกหยอกหยอก
คนนี้เขาก็เล่นกีตาร์นี่คนนี้เขาก็เล่นกีตาร์เป็นนะฮะเนี่ย เล่นให้สักหน่อยได้ไหมเอ่ย
ให้ผมเล่นให้ฟังเหรอ
ครับผมไม่ต้องร้องก็ได้หรืออยากร้องก็เอาเลย
เอาที่แกะมาสดๆแล้วกัน
โอเค อ่า
พี่ปั๊บพี่ปั๊บ พี่พี่ พี่ฟุก
ว่า
แม่ง เตะปลั๊กคอมสองรอบอะ
ว้าว
ประมาณนี้
เนี่ยถ้าเขา
สุดยอด
โคตรขนลุกเลยฮะ
พูดจริงๆเนี่ยเตะปลั๊กคอมสองรอบไปเนี่ย
โห นี่คือว่า
โคตรโหดเลยครับ
ผมขออนุญาตเล่นอะไรที่ตกกันข้ามได้ไหมเนี่ย
ได้ครับได้ได้
แต่ว่า
โอ้ติดลม
อ่า
ฮันเน่ เป็นคนขี้อายอะครับ อ๋ออย่างนี้นี่เองทำไมต้องทำเสียงแปลกๆคุณรู้จักการ์ตูนเรื่อง Fire Force ไหมครับ <laughs> นิ่งเลยอะ นิ่งเลยอะ อ๋อไม่รู้จักเนาะ เวลาห้องนี้มันเหงาๆผมเล่นกีตาร์ให้ฟังสักเพลงแล้วกัน
จัดไปเลยครับ
<laughs> โอเคนี้ละกัน
ตบมือแล้วแปะแปะแปะ
<laughs> เขาดูท่าจะเมินผมนะสุดท้ายคุณคนนี้เขาก็นั่งฟังผมนะ สวัสดีครับกังฟูแพนด้า อย่างน้อยเขาก็ฟังผมนะแต่ <laughs> ดูเหมือนเดินเมินนิดนึงก็ไปหาคนต่อไปกันดีกว่า let's go
อแอนมูวี่
สวัสดีค่ะ
ออกมาแล้วออกมาแล้วเขาออกมาแล้ว
สวัสดีครับ
เฮียอะไรวะ
มา
อ่ามีกีตาร์ครับ
ว่า
กีตาร์กีตาร์
ร้องเพลงหน่อยนะ
กีตาร์ร้องเพลงหน่อย
ขอเพลงนั้นนะครับเพลงแทนบ่อยอ่ะ
แฮมบอยแฮมบอยแฮมบอย
เฮ้ยนี่เล่นสดปะเนี่ย สุดยอ
ประมาณนี้แล้วกัน
ว้าว เฮ้ยดี มากเลยนะเนี่ย
ไอ้จระเข้เลยอ่ะเหมือนเล่นจระเข้เลยอ่ะเนี่ย
<laughs> เออญี่ปุ่น
จระเข้นี่ว่า
ขอ add เพื่อนได้ไหมอ่ะ
ได้ครับได้ ผมว่าเราต้องไปหา
ว่าไงนาย
ปาร์ตี้อื่นคนสุดท้ายกันดีกว่าไป let's go
เอ้ยจะว่าไป
ทำไมจะถามอะไรเรา
พวกคุณเล่นเล่นเนี่ยผมจะถามทุกคนเลยพวกคุณเล่นเกมนี้เพราะว่าอะไรเพราะสื่อจาก YouTube หรือว่าแบบเพื่อนแนะนำหรือว่าแบบไม่มีอะไรทำเลยอยากลองมาเล่นเกมแนวพวกนี้ดู
เพื่อนชวน เพื่อนชวนมาเล่นแปะแข่งแล้วก็ ทิ้งเราไปเลยเราอยากรู้ไงว่าเกมมันมีอะไรบ้างก็เลยอยู่ต่อ
เดี๋ยวนะชวนมาเล่นอะไรนะ
อืม มันเป็น
แปะแข็ง
แปะแปะแข็ง
ซอมบี้แท็ก ซอมบี้แท็ก
อ่ะมันเป็นแบบวิ่งไล่จับในเขาวงกตอ่ะ
อ่าอะไรจริงๆนะพวกคุณเนี่ยตอนนี้ก็คือ อันนี้น่าจะ on กันมาเกิน10 ชั่วโมงแล้ว add เพื่อนเพื่อนหน่อยพวกคุณก็จะชื่อ อะไรครับ
เดี๋ยวนะ
อืม
คนแล้ววะ นี่มันสีขาวอยู่เลย เห็นเงาๆงี้มีเกมมาให้เล่น
เกมอะไรฮะ
เดี๋ยวจะให้พวกคุณทายเพลงนะที่ผมเล่น
อ่ะผมว่าผมเล่นไม่ได้ละ ไว้เดี๋ยวเจอเอ้ยไว้เดี๋ยวเจอกัน
มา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 
จัดไปจัดไป โอ้ยเพลงคุณมา
ใช่คุ้นคุ้นเหมือนเพลง anime อะ
ว้าว
เพลงมันคุ้นๆใช่ไหมล่ะ
แต่มันคุ้นมาก
ใช่ใช่ ใช่ใช่ คนมากเล่นเก่งมากๆเลยอ่ะ
คุณก็น่าจะรู้นะเพลงนี้คุณเคยดูอยู่ anime เรื่องเนี้ย
แล้วคุณรู้ได้ไงว่าเราเคยดูอยู่
เคยดีเมื่อกี้เมื่อก่อนเอ้ยไม่ใช่
เพลงแนวไหน
เมื่อก่อนก่อนหน้านี้คุณพูดอยู่ว่าเคยดู
ไฟฟอร์อะไรเหรอ
โดเรมอนเหรอ
อะไรครับเนี่ย นี่ Fire Force นะ Fire Force ครับ โอเคคลิปนี้ก็จบกันไปแล้วนะฮะซึ่งผมก็ไปหามาให้เอ้ยไม่ใช่ไปหาไปเล่นให้คนใน VRChat ฟังมาประมาณ4คนนะซึ่งถ้ามันพลาดหรืออะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ แล้วก็ เร็วๆนี้ก็จะมีเพลง My War มาด้วยนะไอของ Attack on Titan อ่ะแกะ ไอเพลงนั้นผมก็แกะเสร็จแล้ว ก็น่าจะลงคลิปเร็วๆนี้แหละ ไม่เกิน1อาทิตย์ละมั้งประมาณนั้นหลังจากคลิปนี้ลงนะแล้วก็คลิปนี้ไม่มีอะไรละก่อนจะจบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย มันก็มีแค่นี้ฮะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ